สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับซูเปอร์พรีเมียร์ลีกครับประจำสัปดาห์นัดที่ 8 ครับคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับวันนี้ก็ผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับผ่าน eFootball 2021 ครับ ก็สำหรับคู่นี้ครับเตะกันค่ำคืนวันอาทิตย์ครับที่ 19 ตุลาคมครับเวลา 20 นาฬิกาครับหรือ 2 ทุ่มตามเวลาบ้านเราครับผ่าน Monomax ครับอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับวันนี้สเปอร์ครับ ฤดูกาลนี้เนี่ย7นัด14คะแนนอยู่อันดับ3ครับส่วนวิลล่าเนี่ย7นัด9คะแนนอยู่อันดับ13ก็ถือว่าสเปอร์ฤดูกาลนี้ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสถิติการเจอกันของ2ทีมครับ5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นวิลล่าชนะ3ครับสเปอร์ชนะ2โดยเกมล่าสุดเนี่ยเป็นวิลล่าชนะสเปอร์ไป 2-0 ในบ้านครับ ก็ต้องมาดูเกมจำลองในวันนี้ครับว่าผลจะออกเป็นไงครับสเปอร์ครับ 4-1-3-1 ครับหน้าเป้ามาติสเตลครับซ้ายโอเดเบิร์ตขวาคูดูสตัวรุกเป็นซิมมอนครับตรงกลางมิซาจับคู่กับปารินยาครับประตูเป็นวิคาริโอ ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับ 4-2-1-3 หน้าเป้าวัสกินครับซ้ายซานโชขวาวิลเลียสครับตัวรุกมีมอร์แกนโรเจอร์ครับตรงกลางมีกามาล่ากับแม็กกินสามประตูบินซอสครับ แอสตันวิลล่าเนี่ย นัดล่าสุดก็ชนะเบอร์ลี่มา 2-1 ครับ ส่วนสเปอร์เนี่ยฟอร์มร้อนแรงมากๆครับชนะลีดมา 2-1 เช่นกันเกมเริ่มครับเป็นสเปอร์เจ้าบ้านครับชุดขาวซ้ายไปขวาครับวิลล่ามาในชุดเลือดหมูครับ บอลอยู่ที่คูดูส ฤดูกาลนี้นี่บอกได้เลยว่าสเปอร์นี่ เป็น top six เลยครับเป็น กลุ่มทีมนำเลยครับฤดูกาลนี้ดีฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจบอันดับ17นะครับ โอ้โหถือว่าหนีตกชั้นเลยครับสเปอร์นี่เกือบจะตกชั้นไปเล่นเดอะแชมเปี้ยนชิพนะฮะโอ้โหแล้ว สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยก่อนจบฤดูกาลเนี่ยก็เป็นในส่วนของแชมป์ยูโรปาลีกครับทำให้สเปอร์ได้ไปเตะบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโดยที่เจ้าตัวทีมเนี่ยอยู่อันดับ17นะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆครับโอเดกิ เตะขึ้นมา ส่วนวิลล่าในฟอร์มตกไปเยอะเอ้าซิมอนซัดลูกนี้ครับ จังหวะนี้ได้ส่องจากนอกกรอบครับซิมอน
I would say it was worth.
วิซอสครับเตะขึ้นมา โผล่มาลูกนี้ครับจังหวะนี้พักมา
He acknowledges that he should have come up with something.
วิลล่าถ้าชนะจะมี12คะแนนครับขึ้นไปอยู่อันดับ8มาแล้วครับเปโดปอโร
Further on.
ให้มา เอ้าจังหวะนี้ครับมาเส้น มาที่ไมตี้คลาส
Play it forward.
นายวอสกินครับ โอริวาสกิน
Sarr.
Simons.
เปิดเอาแล้วครับจังหวะนี้คูดูส
Bruce.
แหมถ้า
A chance
สเปอร์ชนะนี่ก็จะขึ้นอันดับ1ชั่วคราวครับ17แต้ม ก่อนเกมเนี่ยนะมี14คะแนนครับเปโดปอโรให้มา คูดูสเปิดมาเอ้าจังหวะนี้ไปเสียบใส่ครับโอ้ใบเหลืองหรือเปล่าครับไม่โดนนะฮะเอ้าเป็นเตะมุมด้วยครับโอ้โห สินไม่ได้เป่าฟาวครับเปิดมาลูกนี้อูแรงเกินไปแต่ก็ยังได้หม่งนะครับก็ไม่ได้ลุ้นครับหม่งข้ามคานไปไกลเลย เปิดมาจังหวะนี้ครับโอ้เป็นปารินยาครับ อ๋อเป็นคริสเตียโนโรเมโรขออภัยครับ กัปตันทีมครับหมายเลข17ครับ อีซอสเตะมา ที่
Madsen
มาเส้น
hoists it forward.
โยงยาวมาเอ้า
Oh, good effort.
จังหวะมอร์แกนโรเจอร์ซัดลูกนี้โอ้โหส้มหล่นครับ โอ้มอร์แกนโรเจอร์
Very good effort. He would have
จังหวะนี้ครับโอ้โหบอลมันส้มหล่นมาครับไม่ล้ำด้วยครับจังหวะนี้นี่ครับเป็นการหม่งสกัดของคริสเตียโนโรเมโรครับโอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้
go.
แหมเกือบได้ประตูขึ้นนำครับแอสตันวิลล่า วิคาริโอครับ ไปขึ้นมา วิคาริโอเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูพรีเมียร์ลีกที่ super save เยอะมากนะครับอัตราการ super save เนี่ยค่อนข้างเยอะครับ มอร์แกนโรเจอร์ครับให้มาเฮวิเลียต
About a shot.
โอ้โหช้าเกินครับจังหวะสุดท้ายย้ายมาจากลิเวอร์พูลครับซันโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Front foot pressing.
วันนี้ซันโชได้ลงเป็นตัวจริงนะครับแหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสำรองวันนี้ลงเป็นตัวจริง
Anything, Jim, to pick out of these early exchanges?
เล่นในพรีเมียร์ลีกนี่
Both sides
ยังไม่ถึง10นาทีเลยครับ
patient approach
ตัวสำรองเป็นส่วนใหญ่
still trying to
เปโดปอโรครับให้มาซิมอน มาที่คูดูสครับคูดูสมาที่โอเดเบิร์ตซัดแข็งลูกนี้โอ้โห super save ครับโอ้โหปัดมาได้ยังไงครับจังหวะนี้
The keeper
โอ้โหไปซอสดูจังหวะ
was great.
ซัดเต็มข้อลูกนี้ครับ นี่ครับโอเดเบิร์ตครับจับบอลแล้วยิงเต็มข้อเลยครับ super save ครับเป็นเตะมุมของ ทางฝั่งของสเปอร์ครับ โอ้ super save ครับมา เปโดปอโรครับ เปิดมาลูกนี้โค้งเอ้ามาติสเตล
To get it clear.
ฟานเดอร์เวนมาที่โรเมโล ปาลินยา
Paulinho.
ไอมาที่มาติสเตลปั่นโค้งลูกนี้โอ้โห super save อีกแล้วครับแม่ โอ้โหยิงต่อเนื่องเลยครับสเปอร์ครับ
What a wonderful start.
มาติสเตลเนี่ยยิงเล่นยิ่งดีครับแม่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องครับ ฟานเดอร์เวนครับให้มาโอ้นี่15นาทีผ่านไปนี่เป็นสเปอร์ทำเกมได้ดีกว่าทุกอย่างครับมาติสเตลพลิกให้มาเปโดปอโร ล็อกแล้วยิงเลย ติดแมสเซนครับเปาตอเลสให้มาไมตี้คลาส
Good run
ไปทิ้งขึ้นหน้ามาเลยครับวัสกิน
by an astute piece of defending.
แล้วหม่งมามอร์แกนโรเจอร์ครับ
Good football all round there.
ฮาเวเลีย ดยกมาลูกนี้เป็นโล จอร์ดอนซานโชซัดโอ้โหไม่ยิงเองแล้วยิงโอ้โห โอลีวาสกินครับโอ้จังหวะแรกนี่เป็นซานโชไม่ยิงเองครับ
Very sporting,
โอ้ใจดีครับส่ง
the quality of the save,
ดูครับดูจังหวะแรกของซานโชครับ
footballing moment.
หรือเจ้าตัวยิงเองก็ได้ครับแต่ว่าเลือกให้วัสกินที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าครับ โอ้แล้วเป็น super save ของวิคาริโอบ้างครับแหม โอ้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ในมุมแรกของวิลล่าครับฮาเวเลียตจะโยนเข้ามาปั่นโค้งปัดออกเอ้าปัดไม่ดีเอ้ายังไงครับโอ้โห
And so we'll have a
ปัดผิดเหลี่ยมนิดนึงครับเกือบเข้าประตูตัวเองครับ เปิดมุมครั้งที่2ครับ ฮาเวเลียตเปิดโค้งมาอีกแล้วครับ
Minya.
แล้วเป็นกามาล่าตักยานอากาศลูกนี้โอ้โหออกไปไกลเลยครับแม่
More
ก็ได้กดดันถึง2ครั้งครับ นี่ครับใกล้เคียงนะครับจังหวะนี้ถ้าดูจากมุมนี้นี่ถือว่าใกล้เคียงนะครับแม่ ก็เสียงของบอลน้อยกว่าครับ ผ่านบอลก็น้อยกว่าแต่ว่ามีโอกาสจบถึง 3-4 ครั้งแล้วสำหรับ
Forward quickly.
แอสตันวิลล่าครับโอโดกี้ คือหลังมา ฟาเดเวนครับ ฤดูกาลนี้เล่นดีนะครับสเปอร์นี่เกมบุกนี้น่ากลัวมากครับโทมัสแฟรงค์ แล้วเสริมตำแหน่งมาค่อนข้างดีด้วยอ้าวจังหวะนี้ออกไปเองครับ
It's come to nothing.
หลังจากที่ปลดอังเก้ไปครับ อังเก้เนี่ยไปอยู่ Nottingham Forest เนี่ยคุม8เกมแล้วยังไม่ชนะใครเลยครับ ก็กำลังจะโดนปลดอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเก้าอี้ร้อนเหมือนกัน มาครับโอโดกี้กลับซ้ายให้มา จาปารินยายกยาวมามาติสเตลถึงบอลก่อนด้วยครับแต่เจอกับกอนซ่าโอ้โหเจอแม็กกินจังหวะสุดท้ายนี่ช่วยกันดีครับ
I think that switching of flanks has finally
เป็นบอลทุ่มครับของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับโอโดกี้ทุ่มมาที่โอโดเบิร์ตครับ โอโดเบิร์ตโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่แม็กกินอีกแล้วครับ
And the
แหมแม็กกินนี่ลงมาช่วยได้ดีครับ บิซอสอ้าวเลนสั้นๆโอ้โหอันตรายครับ
there, it is a
กามาล่า
full contact.
ให้มาที่มาเซนครับ มาเซนโยนยาวัตกิน มากี้มอร์แกนโรเจอร์ครับจอร์ดอนซันโชเสียบอลมาติสเต
Yeah, that's top defending
ลให้มาที่โอเดอร์เบิร์ตแรงเกินไป
turning open up many possibilities.
คอนซ่าบอมยาวๆมาครับ
Position to make that interception.
เอ้าคูรูสเตลโอ้โหนึกว่าเป็นคูรูสครับจังหวะนี้
Seems now to be all about
โรเจอร์ครับ
well, when
ให้มาติดบล็อกจังหวะนี้คูรูส
then
ให้มาที่เตล
see as much of the ball as possible.
ซิมอน จังหวะนี้ครับมาติสเตลไหลมาอู่โล่งเลยครับจังหวะนี้ซาครับซาหาช่องซาปาดมาโอเดอร์เบิร์ตซัดเอาเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โห ยิงไม่ดีครับแต่ว่าเข้าครับจังหวะนี้โอ้โห1-0ครับโอเดอร์เบิร์ตครับแหมดูท่าดีใจซะก่อนครับ
He just couldn't pick up
โอ้โห
until it was.
ยิงไม่ดีนะครับลูกนี้แต่ว่าโอ้โหเข้าประตูเฉยเลยครับ ประตูสามตู้นี่ปัดแล้วนะฮะนี่ครับยิงเข้ามานี่ครับปัดแล้วครับแต่ไม่ดีครับ ยิงเบานะฮะ บอลมันกึ่งกึ่งกลางประตูด้วยครับแต่ว่าบิซอนนี่ปัดเข้าประตูไปเลยครับแหมดูครับ นี่ครับโอ้โหปัดไม่ดีครับแหมไปชนคานเข้าไปครับ บอลไม่ได้แรงมากนะครับ จากเท้าของโรเบิร์ตเนี่ย1-0ครับสเปอร์ออกนำไปแล้วครับจากโรเบิร์ตครับ
Themselves into
ก่อนหน้านี้ก็เกือบยิงประตูได้แล้วนะครับ
the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
นี่ก็ไม่พลาด แม็กกิน ครับ โอ้วิลล่านี่ก็ เพิ่งชนะมานะครับโมเมนตัมกำลังดีครับชนะทั้งในบอลยุโรปด้วยเปิดมาครับ ก่อนหน้านี้ฟอร์มย่ำแย่มากๆวิลล่ามาครับมาติสเตล โอ้แล้วมาเจอกับสเปอร์ที่ฟอร์มร้อนแรงด้วยครับแหมก็ยากอยู่เหมือนกันครับสเปอร์นี่ฤดูกาลนี้ใครก็ได้ครับสู้ได้หมดเลยครับ เอาละครับซิมอนมาอีกแล้วครับโอโรเบิร์ตให้มากูดูส คืนมาซิมอนไหลมาโอโรเบิร์ตอีกแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับวัสกินวนมา มอร์แกนโรเจอร์ครับโรเจอร์ให้ที่วัสกินแรงเกิน คืนหลังมา วิคาริโอ
Inroads into enemy territory.
ให้มาที่ฟานเดเบนครับ ไหลมาจังหวะนี้ซิมอน ปารินยาครับไหลมาที่โอโดกี้เจอกับแม็กกินโอ้โหแม็กกินนี่เก็บดีมากครับวันนี้แม็กกินนี่เข้าสกัดบอลนี่ 100% เลยครับแย่งได้หมดเลยครับวัสกินวนมาเอเลียต โรเจอร์ทางขวาวัสกินด้านหน้ามีจอร์แดนซันโชครับ เราโอ้จังหวะสุดท้ายเอ้าไม่ออกด้วยครับเราปัดทิ้งไปเลยครับเอาชัวร์ไว้ก่อน เป็นเฮเวเลียตครับจะโยนเข้ามา โยนมาโอ้โหเอ้าเตะครับคอนซ่า โยนมาเบาเกินครับ ทางฝั่งของคอนซ่าก็ต้องตีลังกายิงไปก่อนครับ ก็ข้ามคานไปไกลเลยครับ โอกาสยิงของวิลล่าเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยตรงกรอบสักเท่าไหร่ครับ มาทางโอโดกี้อีกแล้วครับ โอโดกี้ได้บอลบ่อยมากๆครับสำหรับกลับซ้ายของสเปอร์ ให้มาที่ซิมอนแล้วมาที่โอโดกี้อีกแล้วครับโอโดกี้ได้บอล ตรงกลางมีเพื่อนว่างแต่โอโดกี้จะยิงเองหรือเปล่าครับโอโดกี้ขึ้นมา แล้วทางขวามีเปโดปอโรครับคูรูสไหลมาซิมอนหาช่องครับ มาที่เปโดปอโรวนมา โอโดกี้ มาติสเตลครับแตวซัดลูกนี้โอ้โห super save ครับ มาติสเตลซัดด้วยขวา เปโดปอโรครับอ้าวเป็นบอลทุ่มครับทด2นาทีครับตอนนี้เหลือประมาณ20วินาที ทุ่มมาคูรูส แล้วเตะขึ้นหน้ามาผู้ตัดสินก็ มองนาฬิกาครับเป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับสเปอร์นำวิลล่าอยู่1-0ได้ประตูจากโอดาเบิร์ตนาที33เดี๋ยวเราดูสถิติครึ่งแรกกันครับ ก็ถือว่าบุกได้มันขึ้นครับนี่ครับโอกาสยิง6ครั้งครับ แล้วก็วิลล่าเนี่ย4ครั้งครับแต่ว่าไม่ค่อยเข้ากรอบสักเท่าไหร่ครับ มาดูเกมครึ่งหลังกันครับ เกมครึ่งหลังเริ่มครับเป็นวิลล่าครับ
Look, needing.
โอ้แล้ววิลล่าเปลี่ยนตัวก่อนเลยครับเอาเตลมันลงมาแทนมอร์
So we're just settling back into the second half.
แกนโรเจอร์ครับ นี่เป็นมิดฟิลด์ตัว
That has been the
ลูกตั้งเตะเลยครับยิงไกลก็ดีครับ ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาครับช่วงที่เลสเตอร์ตกชั้นมาครับมาติสเตล คูดูสครับ เปโดปอโรครับ
Gorgeous control there.
ยังวนหาเพื่อนอยู่ครับ
Plenty waiting in the middle.
แหมมาเซนก็ไม่แย่งด้วยเอาแล้วเปิดมาเอ้ามาติสเตลฮู้หูยจังหวะนี้ เหมือนจะมงชงให้เพื่อนซะมากกว่าครับ
Way of trying to make things
โอ้โหแล้วบอลถึงบอลก่อนด้วยครับ
follow that example.
มาเซน
Further he went,
บอมยาวมาเลยครับแหม
there was just way too much pressure for him to get the shot.
วัสกินก็ ไปไม่ทันครับ ซิมอนคืนมาที่โรเมโร กูรูสมาที่แตลครับ ซิมอนแหมวันนี้เกมบุกของสเปอร์นี่น่ากลัวมากครับเปโดปอโรมาอีกแล้วครับเปโดปอโรจ่ายมาโอเดอร์เบิร์ตซัดไกลอีกแล้วครับไมตี้คลาสโคกทิ้งมา เอเวเลียตครับเก็บได้ครับคือหลังมาคอนซ่า ยกยาวมา วัสกินครับ
And once more they can't get through.
จังหวะนี้ก็ไม่แม่นครับ ฟันเดอร์เบน แต่ทิ้งมาเลยครับเปโดปอโรให้มา จาปารินยา คูรุส โอเดอร์เบิร์ตมาที่มาติสเตลซิมอนมาติสเตลหลุดแล้วยิงเรียบร้อยครับ2-0ครับแหมง่ายๆเลยครับลูกนี้โอ้โห แอสซิสต์จากซิมอนครับโอ้โหดูครับแล้วจ่ายนี่แบบทะลุช่องเลยครับ คือจ่ายลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้นึกถึงนะครับเจมส์แมดิสันเลยครับตอนนี้เจ็บอยู่ครับ ตำแหน่งเดียวกันกับเจมส์แมดิสันเลยครับซิมอนดูครับจ่ายลูกนี้โอ้โหทะลุเลยแล้วมาติสเตลเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจด้วยครับ ยิงประตูต่อเนื่องแล้วลูกนี้ก็ ซัดไม่เหลือครับสเปอร์ออกนำไป2-0ครับ ก็ถือว่า ตามคาดครับ
So that's two now without reply.
นาที 57ครับสเปอร์2แอสตันวิลล่า
Contest was still nicely poised, but now that it's gone to two,
0กามา ล่า ยกมา เอ้าจังหวะนี้ครับเตเลมันจะวิ่งเข้ามาช่วย
one way, and that losing
แล้วสเปอร์มาอีกแล้วครับโอโรเบิร์ตยังไงครับออกทางซ้ายโอโดกี้ ผ่านไปแล้วครับ60นาทีครับสเปอร์นำ 2-0 มาแล้วครับโอโดกี้ได้บอล เปิดมาลูกนี้โอ้โหมาซิตาอีกแล้วมาที่ซา
Get it clear.
ได้บอลซาซัดไกลโอ้โหข้ามคานครับ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสยิงไกลลูกนี้ครับ ก็เหินข้ามคานไป
Usually is so good from that range.
วันนี้ซาขอยิงเองครับ
As he can
จะบอลซัดด้วยซ้ายแหมบอลมันติดเหินไม่หน่อยก็ไปโดนหลังเท้ามากไป บีซอสครับ บอมยาวมาเลยครับ เวลายังเหลือครับ30นาทีครับ วิลล่าตามหลังสเปอร์ 2-0 ซานโชเปิดมาลูกนี้ไม่มีใครครับโอโรเบิร์ตเตะขึ้นหน้า
On it.
มาที่คอนซ่า
One back.
เอ้าจังหวะนี้ไมตี้คลาสยังทันอยู่ พอ
Camera.
เป่าตอเลสครับเปิดมา
Romero with the clearance.
แล้วเป็นคูดูสเก็บได้มาติสเตลซิมอน แหมซิมอนเนี่ยเล่นเหมือนรู้กันเลยนะครับกับมาติสเตลเนี่ยจังหวะ
Romero
เข้าหาบอลนี่เหมือนรู้กันเลย
plays it forward.
เข้าขากันดีครับคู่นี้
Paulinho.
คริสเตียนโรเมโรครับเปิดพุ่งมาครับโอโรกี้ได้ ไหลมาซิมอน โอโรเบิร์ตซ้ายมาโอโรกี้
Back in.
บอลมาที่คูดูส แล้วเป็นบอลของสเปอร์อีกแล้วครับเปโดปอโร ซิมอนครับมาที่คูดูสคูดูสพลิกอู้สวยครับแม่โอ้โหจังหวะล็อกหลอกไป2ครับแต่ว่าไม่ได้ยิงเฮเลียดครับยกยาวมาจะให้วัสกินก็ไม่ได้ครับ แหมโรเมโลกับฟานเดเวนนี่เก็บวัสกินหมดเลยครับ70นาทีครับสเปอร์นำอยู่ 2-0 โอโรเบิร์ตบังโอ้โหแล้วพลิกไป3โอโรกี้ให้มาโอโรเบิร์ตครับ โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ ปารินยาให้มาโอโรกี้ โอโรกี้วนหาเพื่อนครับโอ้โหเราไปโดนวัสกินแย่งอย่างเป็นบอลทุ่นของท็อตแนมฮอสเปอร์ เส้นของบอลโอกาสยิงเหนือกว่าทุกอย่างครับสเปอร์ สกอร์ก็ 2-0 ด้วยครับมาแล้วซิมอนทางขวาเปโดปอโรด้านหน้ามี 3-4 ตัวสเปอร์มาแล้วครับเปโดปอโรโดนชนล่วงเข้าไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เราเป็นสเปอร์เก็บบอลได้เหมือนเดิมครับ โรเมโรขึ้นมา ก็วิลล่าเนี่ยเปลี่ยนพลิกมาเป็น เกมบุกไม่ได้ครับมาแล้วซิมอนยิงลูกนี้ แล้วยังไงต่อครับแหมวิลล่าได้ฟรีคิกครับ เป็นจังหวะไปเตะใส่ครับซิมอน ไปเตะใส่โอ้โหเข้าหน้าแข้งคอนซ่าไปเลย เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับ เราเดวิสลงมาแทนโอโดกี้ครับก็ส่งตัวรุก ริมเส้นทางด้านซ้ายบ้างแล้วครับมาติสเตลมงมาปารินยาให้มาที่เตลครับโอ้ด้านบนมีเพื่อนเติมแล้วครับโอโรเบิร์ต ไหลมามาติสเตล เตลมาที่เบิร์ตครับ โอโรเบิร์ตยกมาลูกนี้ซิมอนโอ้โห แม่ ซิมอนล่างหัวฟูครับ จังหวะนี้โอ้โห สอดเข้ามายิงลูกนี้ข้ามคานครับมาดูครับจังหวะดีมากครับ หาวอลเล่ด้วยซ้ายครับเหินข้ามคานออกไปครับ นี่ครับซิมอนนี่เปอร์เซ็นต์จ่ายบอลดีที่สุดในสเปอร์แล้วตอนนี้ อยู่ที่ 90% ครับมาครับเปิดอ้าวโอลี่วาสกินยังไงครับวาสกินซัดดูจังหวะนี้ไม่ได้ครับโอ้โหนี่เป็นโอกาสครั้งแรกในครึ่งหลังเลยครับ
Forward it goes.
ของแอสตันวิลล่าจากวาสกินครับ ยิงมุมแคบไปติดเซฟครับ แล้วเปิดมาอีกแล้วเอ้าวาสกินโอ้โหเกือบได้ยิงครับแม่ล้มไปก่อน มาอีกแล้วครับเตเลมันยิงไกลลูกนี้โอ้โหสาประตูนี่ขาตายไปแล้วครับโอ้โห
Yeah, this is part of the job.
นี่ครับโอ้จะได้ยิงจังหวะนี้ครับแล้วเตเลมันครับ ตัวพลิกมาแล้วยิงครับนี่ครับโอ้โหขาตายไปแล้วครับวิคาริโอ โอ้ถ้าตรงกรอบนี่คือเข้าเลยครับเตเลมัน ยังไม่ได้ประตูครับ
Aston Villa are
วิคาริโอครับ
to make their substitutions.
เอาลูคัสติลลงมาครับ
A few moments now.
แทนมาเซนทางฝั่งของวิลล่า
Little for the
เปลี่ยนแบ็กซ้ายครับ
taken off here. I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done.
เดวิสครับมาที่ซิ
I suppose they do need a little change.
มอน คืนมาโรเบิร์ตครับมาติสเตลซิมอนออกซ้ายครับ
Simons
เดวิสเจอกับไมตี้คลาส
have an assist to his name.
แหมสวยครับบังดีแล้วก็เสียบอล
Played forward.
เฮวิเลียตครับ5นาทีสุดท้ายครับ แอสตันวิลล่าทำเกมบุกขึ้นมาใหม่เฮวิเลียต มาที่เตเลมัน เตเลมันจ่ายมาทางขวาเอเวียตโล่งครับเฮวีเอเลียตยังไงครับเปิดมาโอ้โหเบาเกินครับ แล้วฟานเดเวนเคลียร์ทิ้งไปเลย เปลี่ยนตัวครับส่ง
Consecutive changes here.
มาเล่นครับลงมาแทนเอเลียตครับ
For a side.
ส่งมาเป็นตัวรุกทางด้านขวาบ้าง
Couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so
เล่นศูนย์หน้าก็ได้ครับเล่นริมเส้นก็ได้สำหรับมาเล่น บอลครับมาครับ ทุ่มมาเตเลมันให้มาแม็กกิน จะได้ประตูคืนหรือเปล่าครับสำหรับวิลล่ามาเล่นโดนเตะล่วงไปผู้สิน ให้เล่นต่อหาบอลไม่เจอครับ แม็กกินล่วงไปแล้วยังไงแม็กกินเปิดมาติดบล็อกโอ้โหซิมอนนาทีสุดท้ายครับสเปอร์สวนมาแล้วครับมาติสเตลคนเดียวครับ แตลมาที่ซิมอนออกซ้ายมาโอเดอร์เบิร์ตถึงบอลจ่ายทะลุมามาติสเตลโอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับ ต่อเลสมงทิ้งมา โอเดอร์เบิร์ตยังได้บอลอยู่เอาเลยครับจังหวะนี้แล้วผู้สินมองนาฬิกานะครับกำลังจะ
Ball, who's going to get
หมดทดเจ็บ2นาทีครับแล้วผู้สินก็เป่าจบเกมครับเป็นสเปอร์ครับเอาชนะวิลล่าไปได้2-0ครับได้ประตูจากโอเดอร์เบิร์ตนาที33แล้วก็มาติสเตลนาที57ครับ แล้วมาติสเตลก็คว้า Man of the Match ไปครองในเกมนี้ด้วยครับ
This outfit is the cohesion
ยิงเล่นยิงดีครับสำหรับศูนย์หน้า
unit getting behind
เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะครับหลังเกม
gets you clean sheets.
ก็เป็นทางฝั่งของสเปอร์ครับยิง10เข้ากรอบ6เป็น2ประตูส่วนวิลล่าครับ ยิง6กรอบ1ครับจบเกมก็2-1ครับโอเคผมก็ก่อนจะจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนในการรับกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ